สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เดือน สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นสูตรหาตัวเด่นและตัวเจาะค่ะ น้องฟ้าก็ฝากพี่ๆทุกท่านที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ ในกลุ่มน้องฟ้านะคะ ก็จะมีแนวทางหวยต่างๆนะคะ รวมถึงยี่กีค่ะ อย่างเช่นแนวทางหวยลาวนะคะ ก็จะลงก่อนลงคลิปอยู่แล้วค่ะ หากพี่ๆสนใจก็ทักหาน้องฟ้าได้เลยนะคะ มาดูสูตรหาตัวเด่นกันค่ะ สูตรหาตัวเด่นนะคะ ดูหลักหมื่นนะคะ แล้วก็หลักสิบค่ะ บวกกันนะคะ สี่บวกสองค่ะ ได้หกนะคะ ก็จะเด่นหกเลยค่ะ หกกับห้า เด่นตัวนี้ก็คือลดลงมาหนึ่งแต้มค่ะ หก ห้า นะคะ สี่บวกสองก็เป็นหกค่ะ หก ห้า ศูนย์บวกสองได้สองค่ะ สอง หนึ่ง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ หนึ่ง ศูนย์ แปดบวกแปดเป็นหกค่ะ หก ห้า สามบวกห้าเป็นแปดค่ะ แปด เจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดค่ะ เจ็ด หก แปดบวกเจ็ดเป็นห้าค่ะ ห้า สี่ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ด หก นะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วก็ดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะนะคะ น้องฟ้าก็ปรับเปลี่ยนนะคะ จากคลิปวันพุธนะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งวันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะคะสำหรับสูตรเจาะค่ะ ก็คือใช้หลักพันนะคะ ให้ดูหลักพัน บวกกับเจ็ดค่ะ เจ็ดเป็นเลขคงที่นะคะ บวกทุกครั้งค่ะ หลักพันคือเลขสามค่ะ บวกเจ็ดนะคะ เป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะ ก็นับเพิ่มขึ้นไปเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แบบนี้ค่ะ นำตัวเด่นนะคะ มาประกบตามนี้เลยค่ะ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก สี่ นะคะ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ค่ะ ก็สูตรนี้นะคะ กดสองตัวบนล่างกดกลับด้วยนะคะ เพราะว่าเลขเข้าเลขกลับด้วย ก็คือวันที่สามค่ะ ออกสอง หก ค่ะ เป็นเด่นหกเข้าค่ะ เจาะกับสองนะคะ ก็จะเป็นหก สอง สอง หก ค่ะ เข้าเลขบนนะคะ หนึ่งนะคะ บวกเจ็ดเป็นแปดค่ะ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดนี้นะคะ ก็ออกสอง หก ค่ะ เด่นหก เจาะสองค่ะ สอง หก เข้าเลขบนค่ะ สอง บวกเจ็ดเป็นเก้าค่ะ งวดนี้ออกสองศูนย์ค่ะ เด่นสองเจาะกับศูนย์ค่ะ สองศูนย์เลขบนนะคะ สามบวกเจ็ดเป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะ ออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งเจาะกับหนึ่งค่ะ หนึ่งหนึ่งเข้าเลขล่างนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดค่ะ เป็นแปดค่ะ ออกหนึ่งหกห้าหนึ่งนะคะ เลขเด่นเราเข้าสองตัวเลยค่ะ เจาะกับเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งหกห้าหนึ่งนะคะ เข้าบนล่างค่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดค่ะ รอบนี้ก็เข้าบนล่างนะคะ เก้าแปดกับเจ็ดเจ็ดค่ะ แปดกับเจ็ดเข้า แปดเจาะกับเก้าค่ะ แต่ว่าเลขเจ็ดนะคะ ยังเจาะไม่โดนนะคะ เป็นเลขเบิ้ลเข้าค่ะ ก็เป็นเก้าแปดแล้วก็เลขเจ็ดเลขเด่นเข้าค่ะ บนล่างค่ะ เก้าบวกเจ็ดนะคะ เป็นสิบหกใช้หกค่ะ รอบนี้ออกเจ็ดเก้าค่ะ เด่นเจ็ดเจาะกับเก้าค่ะ เจ็ดเก้าเลขบนค่ะ สี่นะคะ บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ ก็เป็นสี่สามนะคะ เข้าเลขล่างค่ะ สี่เจาะสาม เลขล่างค่ะ มาดูงวดวันนี้นะคะ สี่นะคะ บวกเจ็ดก็เป็นหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดให้เด่นเจ็ดกับหกนะคะ เจาะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าค่ะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ และหกห้านะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางจากสูตรนะคะ งวดนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆปังๆค่ะ น้องฟ้าก็ฝากเรื่องกลุ่มด้วยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ช่องน้องฟ้าได้นะคะ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ